กระแตตอกกลับคนแซะซื้อแมวแพงไม่มีประโยชน์ เพิ่งจะเข้าวงการทาสแมวและเปิดลูกชายค่าตัวแสนแพงอย่างแมวพันธุ์สฟิงซ์ตาสองสีไปได้ไม่ทันไร ก็มีดราม่ามากวนใจนักร้องสาวสวยแซ่บอย่างกระแตอาร์สยามจนได้ เพราะหลังจากที่เจ้าตัวได้อวดโฉมลูกชายไปแล้วนั้น ก็ดันมีชาวเน็ตรายหนึ่ง มาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวในเชิงว่าสาวกระแตควรเอาเงินไปทำอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์มากกว่าการซื้อแมวราคาแพง เพราะถ้าเกิดน้องเสียชีวิตไปก็จะสูญเงินโดยเปล่าประโยชน์ ซึ่งชาวเน็ตรายดังกล่าวก็ได้ระบุข้อความเอาไว้ชัดๆว่า มีเงินก็เอาไปทำประโยชน์ได้มากกว่านี้ มีเหลือเก็บเหลือใช้เอาไว้ต่อชีวิตคนที่ไม่มีจะกิน หรือหลังคาบ้านคลุมหัวดีกว่าเนาะ ซื้อมาตายไปเงินหายไปแบบทิ้งๆ ไม่มีประโยชน์เลย มีเงินก็ไม่คิดจะซื้อค่ะ 2-3 พันยังเสียดายเลย ยามตกต่ำชีวิตมีขึ้นมีลง ความคิดส่วนตัวค่ะ ทำเอางานนี้นักร้องสาวเป็นต้องออกมาฟาดกลับพร้อมระบุข้อความระบายเบาๆว่า #ความเห็นส่วนตัวเช่นกันค่ะ ถ้าคุณบอกว่ามีเงินเอาไปทำประโยชน์ได้มากกว่านี้ ถ้างั้นคิดผิดละค่ะ เพราะถ้าเราผสมพันธุ์เขาและมีลูกๆ เพียงแค่คอกเดียวออกมาแค่ 2-3 ตัว ขายได้ตัวละ 1-2 แสนบาท ก็น่าจะกำไรมหาศาลแล้วนะคะ เอาไว้สร้างบ้านอีกหลังได้เลยนะคะ ไม่ใช่แค่ทำหลังคาคลุมหัวด้วยนะ #ใครจะไม่ชอบน้องจะบอกน้องไม่น่ารักน่ากลัวหรือจะบูลลี่น้องยังไงก็ตาม เราไม่ว่าเลยเข้าใจได้ค่ะ เพราะคนเราชอบไม่เหมือนกัน ความสุขใครความสุขมัน แต่ถ้ามองว่าเงินที่ซื้อน้องมาจะไม่ได้ประโยชน์นั้นคิดผิดค่ะ